วันนี้จะทำสุกี้แห้งนะคะ สุกี้แห้งหมูสับนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะ มื้อนี้ก็มีกระเทียม พริกไทย รากผักชีนะคะ ตำให้เข้ากัน แล้วก็ใส่กับน้ำมัน แล้วมาผัดกับหมูให้สุกนะคะ มื้อนี้แม่ไหย่น้อยใส่หมูสับเนาะค่ะ กระเทียม พริกไทย รากผักชีเนาะค่ะ ผัดให้หอม ใส่หมูสับลงไปนะคะ บ่ต้องมีหยังมากมายนะคะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็จะตอกไข่ลงไปค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันวุ่นวายนะคะ เฮ็ดง่ายๆ เลยค่ะ ก็จะไข่สุกแล้วเติมน้ำมันเพิ่มนิดนึงนะคะ แม่ไหย่น้อยใส่น้ำมันเทื่อละนิด เพราะว่าบ่ใส่หลาย เพราะว่าบ่อยากให้มันแฉะนะคะ บ่อยากให้มีน้ำมันหลายเกินไปนะคะ คั่วไข่นะคะ ให้มันสุกพอ รอสักพัก ใจเย็นๆ นะคะ บ่เน้นน้ำมันนะคะ ดังนั้นมันก็เลยจะแห้งแน่นะคะ ได้ยินเสียงกระทะแน่เนาะค่ะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็จะใส่ผักลงไปนะคะ เฮามีผักหยังใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ส่ำเฮามักนะคะ แม่ไหย่น้อยมีแครอท มีผักอันนี้ก็ใส่ลงไปค่ะ เครื่องปรุงบ่มีหยังเลยค่ะ มีน้ำสุกี้อย่างเดียวเลยค่ะ จบเลยค่ะมื้อนี้ รวดเร็วและง่ายดาย เฮาก็จะใส่เส้นลงไปนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ง่ายมากพี่น้องงานนี้ ใส่วุ้นเส้นลงไปผัดให้สุก จบ แม่ไหย่น้อยขอหยอดน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นดูดน้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ เรื่องน้ำย่านวุ้นเส้นบ่สุกเนาะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยจะใส่เป็นน้ำสุกี้สำเร็จรูปของยี่ห้อแล้วแต่พี่น้องมักเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ มักเข้มข้นก็ใส่เข้มข้นเนาะค่ะ มักจืดก็ใส่จืดนะคะ สำหรับน้ำสุกี้ปรุงได้ทีหลังเนาะค่ะ เฮาเพิ่มได้ทีหลัง บ่ต้องไปใส่ให้มันหลายเทื่อเดียวนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง แม่ไหย่น้อยก็ปิดไฟแล้วนะคะ นี่คือสุกี้ผัดแห้งนะคะ สูตรแม่ไหย่น้อย มีอะไรก็โยนใส่ในกระทะแล้วกินได้ด้วยนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือสุกี้แห้งนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า